อ่าโอเคครับสวัสดีครั
สวัสดีคร
บั
บ มาพบกันอีกแล้วกับ
ก็
พี เอส เอ็น Channel ค่ะ
Channel คร
เยั
บ
้
ครับก็อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สามแล้วพี่ยีแต่ว่าน้ำหนัก
อ๋อ
ยังไม่ลง
บิวก็ไม่ค่อยลงเลยแล้วก็
ลงได้แค่อาทิตย์แรก พออาทิตย์อาทิตย์ที่สองที่สามไม่ค่อยลงเลย
เอ้าแต่ก็ได้ข่าวว่าลงกันไม่ใช่
อืม
ก็ลงแต่ก็ลงไม่ได้ตามเป้าที่เราต้องการไว้
หรอ ได้เท่าไหร่กันบ้าง
ก็ตอนแรกถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นวันแรกเลยใช่ไหมพี่เพิ่งบิวอะมาด้วย มาด้วย พี่เพิ่งพี่เพิ่งมาด้วยเท่าไหร่นะพี่เพิ่งมาด้วยแปดสิบแปดจุด
จุด
หก
แปดสิบแปดจุดหกอ่าใช่
แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปพี่เพิ่งได้แปดสิบเจ็ดจุดแปด
จุดแปด
อืม
แปดสิบแปดจุดหกแปดสิบเจ็ดจุดแปดแล้วก็วันนี้ได้เท่าไหร่นะพี่เพิ่ง
วันนี้ได้แปดสิบเจ็ดจุดสี่
แปดสิบเจ็ดจุดสี่
อืม ก็ลงไปอีก
ก็สองโลใช่ไหม
อืม
แล้วบิวล่ะ
ของผมก็เริ่มจากประมาณเก้า เก้าสิบเอ็ดจุดหกแล้วก็มา เป็นเก้าสิบสองจุดสองครับขึ้น
ในวันนี้
อ๋อ
อาทิตย์แรกขึ้น
เอออาทิตย์แรกขึ้น
วันนี้ได้ แปดสิบเก้าจุดหนึ่งแปดสิบเก้าจุดหนึ่งก็ประมาณสองกิโลแปดสิบเก้าจุดหนึ่ง
อืม
อืม
เก้าสิบเก้าหนึ่งเก้าสองประมาณสองโลสามโล
อ๋อจริงๆก็ลดกันตั้งสองโลในสองอาทิตย์จริงก็เ
อืม อืม
ครับ
ดือนละก็อาทิตย์ละโลอยู่นะ
ครับพี่
เศร้าเพราะว่าอะไรอ่ะ
เกือบเกือบ ก็ นะการกินก็ว่าควบคุมแล้วแต่มันก็ยังยังนะยัง
เออ
ยังไม่ลงอ่ะ
ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าของผมผมเศร้าผมอะผมเครียดนะผมเครียดเครียดกับการลดน้ำหนัก
เออ เหรอ
เออแล้วก็น้ำหนักก็ไม่ค่อยลงด้วย
อืม
อืม
แต่พี่ว่าจริงๆอ่ะเราเปลี่ยนมุมมองกันดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอาทิตย์ละหนึ่งโลอ่ะก็เป็นตัวเลขที่ดีนะจริงๆแสดงว่าตอนแรกเราตั้งเป้าหมายกันที่เท่าไหร่อ่ะ
ครับ สิบโลครับ
สิบโลใช่ไหม
ครับ
เอองั้นเราเปลี่ยนมุมมองดีกว่าบางทีการตั้งเป้าหมายของเราที่มันอาจจะยากเกินไปหรือเปล่ามันเลยทำให้เรารู้สึกเครียดหรือรู้สึกกังวลเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพี่ว่าลองมาตั้งแบบ SMART goal เคยได้ยินไหม
ไม่เคยเลย
เออ SMART goal อ่ะก็คือจะมีอยู่ มีอยู่ห้าข้อหลักเลย SMART ก็คือ S แรกคือ specific มันจะต้องแบบเฉพาะเจาะจงอย่างเงี้ยเรารู้ว่าเราจะลดน้ำหนักใช่ปะก็วัดผลได้โดยการชั่งน้ำหนักใช่ไหม
<laughs> อืม
แล้วสำคัญก็คือว่ามันจะต้องลดได้อย่างสมเหตุสมผล
อืม
เอออย่างเงี้ยจริงๆถ้าแบบสิบโลแต่เราบอกว่าหนึ่งเดือน มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่แต่ถ้าเราบอกว่าสิบโลในแบบ อ่าอาจจะแบบสามเดือนหกเดือนเนาะแบบว่าตามทฤษฎีมันก็จะประมาณแบบถ้าเราทำอย่างถูกต้องมันก็ควรจะอาทิตย์ละครึ่งถึงหนึ่งกิโล
อืม
ซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นไปตามเป้านะ
อืม
ครับ
เออแล้วก็อีกอันนึงคือต้องมีเวลาที่แน่ชัด อืมถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราฟังอย่างเงี้ยอาทิตย์ละหนึ่งกิโลใช่ไหม ถ้าเราอยากได้สิบโลกี่อาทิตย์ดี
ก็สิบอาทิตย์
อ่ะก็ต้องประมาณนั้น
เออ
ประมาณสิบถึงยี่สิบอาทิตย์เพราะว่าครึ่งถึงหนึ่งกิโล
ได้ไหม เออใช่
ประมาณสิบถึงยี่สิบอาทิตย์
ใช่เพราะอย่างนั้นฟังแล้วโอเคไหมดูมีกำลังใจขึ้นไหมกว่าสิบกิโล
ประมาณ
ในหนึ่งเดือนดูมีกำลังใจขึ้นไหม
ประมาณสามถึงห้าเดือนนะพี่พึ่ง
ก็ก็ก็ อ่าก็ประมาณนั้น
เออเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องแบบเครียดขนาดนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำอ่ะจริงๆมันเป็นโกที่ดีอยู่แล้วมันถึงเป้าหมายที่ดีอยู่แล้วอืม
ครับ
ใช่
โอเคครับก็ มีกำลังใจขึ้นมาแล้วพี่พึ่งเนาะตอนแรกเรา
รู้สึกดีเราก็ว่าท้อแท้
อืม
ตอนแรกเราโอ้โหตั้งเป้าหมายนะ สิบกิโล เนาะในอาทิตย์ละโล พอไม่ได้ตามเป้าก็เลยเศร้า
อืมใช
ก็จริงๆจริงๆถ้าได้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 คำแนะนำจากพี่ยีในเรื่องของ
่
SMART Goal อะก็รู้สึกสบายใจขึ้น
เออ ใช่พี่ว่าก็จะได้ไม่เครียดเนาะ
ถ้า ใช่ครับถ้าตัว
จะได้มีแรงแรงทำพี่ว่าเพราะว่าจริงๆอ่ะในการลดน้ำหนักหรือว่าการจะควบคุมอาหารหรือดูแลสุขภาพจริงๆต้องใช้สามอ
ครับ ครับ
อืม
ให้เดารู้อยู่แล้วมีออะไรบ้าง ออะไรคะคุณพึ่ง
มีออะไรบ้าง
เอาอาหารก่อนเลย
<laughs> เออ
ออกกำลังกายครับ
อ่ะ
สุดท้าย
อารมณ์
อ่า
ใช่ค่ะมันก็มีแค่สามอนี้แหละไม่หนีไปไหนเราทุกคนก็ทำมาแล้วใช่ไหมอาทิตย์แรก
เริ่มไป
ใช่ครับ
เออพี่ได้ยินอยู่ งั้นก็ว่าจะแบบ คิดว่าอไหนสำคัญสุด
ถ้าเป็นผมอะผมว่าออกกำลังกาย
อารมณ์
เออทำไมอ่ะ
เพราะว่าออกกำลังกายสำคัญที่สุดเพราะว่าผม ผมเชื่อว่าการออกกำลังกายทำให้เราเนี่ยเผาผลาญพลังงานได้มาก
อ่าเออ
น้ำหนักเราจะลดมาก
พี่ว่าพี่ต้องมีอารมณ์ก่อน
มีอารมณ์ยังไง
อารมณ์ที่อยากจะลดก่อน
อ๋อ
ใช่ป่ะถ้าไม่มีอารมณ์ที่อยากจะลดอยากจะออกกำลังกายพี่ก็ไม่ทำใช่ป่ะพี่ว่านะ
เอออารมณ์อยากจะลด ใช่ใช่ ใช่ เพราะจริงๆอ่ะอันเนี้ยจริงๆอารมณ์แหละสำคัญสุดเพราะถ้าเราไม่ไม่อยากทำใช่ไหมไม่อยากเริ่มเราก็จะไม่ได้ทำไม่ได้เริ่มต้นส่วนออกกำลังกายอ่ะมันก็เป็นอันที่ลองมาจากอาหารอีกนะจริงๆอาหารสำคัญกว่าเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราออกกำลังกาย
ครับ อืม
แบบว่าเรากินเยอะมากโหพลังงาน หกร้อยแคลจริงๆเราไปวิ่งเป็นชั่วโมงเลยอ่ะเราจะวิ่งไหวปะ
อืม
อืมก็ไม่ไหว
ค่ะเพราะฉะนั้นน่ะจริงๆอาหารน่ะสำคัญรองลงมา
อืมครับ
ใช่ค่ะ เนาะก็เนี่ยแหละอารมณ์อาหารออกกำลังกายใช่ นี่ก็จะมาช่วยด้วยเห็นว่าไม่รู้จะยังไงกันแล้วใช่ไหม <laughs> เออ
ใช่ครับเริ่มเริ่มมึนๆแล้วเริ่มตันๆแล้วพี่
ใช่ไหม
เออรอบนี้
ใช่ก็เลยว่า
ครับ
เราอาหารก่อนก็ได้อันนี้เพราะว่าอารมณ์น่าจะมากันแหละนี
อืม อารมณ์มาแล้ว
่เออ
อารมณ์ ก็คือสสามปีที่ผ่านมาเนี่ยอารมณ์ล้วนๆเลย
อืม
อืมใช่
อารมณ์ล้วนๆเลยไม่ได้
มีความตั้งใจ
ไม่ได้ไม่ได้มีเรื่อง SMART Goal หรือไม่ได้มีเรื่อง
ใช่ใช่
อะไรมาจับเลยครับ
แต่กำลังใจดีนะดูแบบมุ่งมั่นดีอะ
ปึ๊บ
ใช่
เออ
ปึ๊บ
ครับ
อ่ะอาหารบ้างเป็นยังไงบ้างคิดว่ามีอันไหนที่เรายังรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
ที่
มัน
มันจะเป็นปัญหาใช่ไหมครับพี่รอบที่ผ่านมา
เออใช่ ใช่
ถ้าถ้าผมเองอาหารอะ ตัวผมเองก็เหมือนกับที่คลิปที่แล้วที่ผมบอกแหละว่าผมก็จะพยายามเขาเรียกว่าอะไรลดลดลดปริมาณลงเลือกเลือกอาหารมากขึ้นแต่ก็มีบางครั้งก็ถ้าว่ามีงานหรือมี
อืม
ปาร์ตี้
กิจกรรมก็จะมี ที่กินเยอะ
อ๋อ
ถ้าตัวผมเอง นะค แต่ก็พยายามพยายามคุมอยู่แต่ก็จะมีหลุดบ้างบางมื้อถ้าตัวผมนะ
อืม
เหมือนกันเหมือนกันตัวพี่ก็เหมือนกันถ้ามีปาร์ตี้หรืออะไรก็กินเยอะ
ไม่รู้ว่าพี่พึ่ง
แต่พี่พี่ตอนนี้พี่ไม่กินแล้วกาแฟดำพี่ไม่กินกาแฟเลย
เอ้ยนี่เขา success ไปหนึ่ง
อืม ของจริง
พี่ไม่กินแล้วกาแฟเลิกซื้อแล้ว
นี่เขา success เอ้ยจริง
ครับ
ตัดขาดกับร้านกาแฟไปแล้วค่ะ
ๆนี่มันไง จริงๆแล้วเหมือนเมื่อกี้กลับไป SMART goal นะจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าเราแบบไม่ได้ต้องไปถึงอาหารเอ้ยไม่ต้องไปถึงลดน้ำหนักอย่างเงี้ยเราอะตั้งเป็นเป้าหมายเล็กๆอย่างว่าจากกาแฟเนาะกินทุกวันเปลี่ยนเป็นให้มันแบบชัดเจนวัดได้ก็แบบไม่กินเลยเอออย่างเงี้ยก็
ตอนแรกก็ยังเป็นกาแฟดำโหแต่กาแฟดำก็ทรมานตัวเองไม่กินเลยดีกว่า
เออ เยี่ยมเป็นเทคนิคที่ดีนะเออใช่ไหมก็คืออย่างพี่พึ่งก็คือจะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแบบเวลามี มีงานเลี้ยงใช่ไหมคะ
มีงานเลี้ยงมีอะไรก็จะกินเยอะ
อืมอาทิตย์หนึ่งบ่อยเหรอ
อืมก็ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อาทิตย์หนึ่ง ก็ถ้าเฉลี่ยเดือนสองครั้งก็ได้อะ
อ๋อ จริงๆก็ถ้าเรา balance เอาก็ได้นะถ้าสมมติว่าวันนี้เรากินเยอะใช่ไหมเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีแผนใช่ไหมว่าเพื่อนนัดแล้ววันนี้กี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ควบคุมพลังงานอาหารมื้ออื่นๆก็ได้อย่างมื้ออื่นแบบเช้าเที่ยงอาจจะเบา
ใช่ใช่
นะแบบว่าเป็นพวกแบบต้มนึ่งย่างอะไรอย่างเงี้ยเป็นเมนูพวกสลัดหรือว่ายำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ให้มันพลังงานน้อยๆเออเพราะว่าต้มนึ่งย่างพลังงานน้อย
อืม
แต่ถ้าเราเลือกเป็นพลังงานสูงๆเนาะอย่างเช่นแบบของทอดติดมันติดหนังอะไรเงี้ยเช้ากินอย่างเช่นแบบกินของไก่ทอดเย็นไปกินบุฟเฟ่ต์อีก
อ่า ก็พลังงานคูณสองเลย
จบเห เออเพราะฉะนั้นเราก็วางแผนได้จะได้ไม่ต้องอดด้วย
ได้ครับ
อืม
ก็เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
ใช่ มีเรื่องอื่นไหมจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีส่วนใหญ่เนาะพี่ก็จะแบบแบ่งเป็นแบบนอกมื้อกับในมื้อ
อืม
อืม
ใช่มีนอกมื้ออะไรบ้างที่แบบกินโดยที่ความอยาก
น่าจะเป็นพวกเครื่องดื่มครับบางที
อ๋อ
ขับรถเงี้ยจะเป็นอเมซอนอย่างเงี้ยชาเย็นหวานน้อย
เออ
อืม
ครับอันนี้น่าจะเป็นนอกมื้อ
เออ
อืมพี่ก็นอกมื้อก็น่าจะเป็นกล้วยทอด
ใช่ อืม
อืมอะไรเงี้ยขนมกุ๊กจุ๊กจิ๊กกุ๊กจิ๊ก
เออสังเกตไหมว่าเรากินตอนไหนพวกอาหารแบบจุกจิก
อืม
กินตอนหิวอยากหรือว่าเห็นแล้วเจอ
เออ
เห็นแล้วเจอ
ผมตอนกินตอนอยาก
ไม่อยากนะแต่ไปเห็นแล้วเอ้ยอยากเอ้ยก็เอ้ยซื้อมาดีกว่าแล้วก็ลองชิมดูอะไรเงี้ย
ก็ซื้อ เออผม อยากกินผมก็เลยซื้อ
เออถ้าอย่างนั้นนะบางทีบางคนน่ะก็จะใช้เทคนิคเดินผ่านไปเลยอย่างที่เพิ่งทำมาแบบไม่ซื้อแล้วร้านนี้ไม่สั่งเลยไม่เดินผ่านอย่างเงี้ยเราก็จะแก้ปัญหาไอ้พวกขนมแบบของนอกมื้อที่เรากินเพราะส่วนใหญ่อะของนอกมื้ออะเป็นสิ่งไม่จำเป็นเนาะเราไม่ต้องกินก็ได้อย่างบางคนบอกว่าน้ำหวานต้องกินไหมจริงๆไม่จำเป็นต้องกินร่างกายไม่ได้ต้องการน้ำตาลอืมต้องการข้าวแป้งเฉยๆเพราะฉะนั้นน่ะนอกมื้ออะเราตัดทิ้งได้เลยอืมถ้าอยากเนี้ย
ไม่ซื้อแล้วกาแฟไม่เอาแล้ว อืม
ครับ
เราก็อาจจะเนาะตัดสิ่งแวดล้อมออกเลยก็ดีอืม แล้วในมื้อล่ะคะ กินเป็นอะไรเอ่ย
ถ้าในมื้อมันถ้าตัวผมเองผมว่าผมต้องดูอารมณ์อะครับถ้าว่าถ้าว่าหมายหมายถึงว่าถ้ามันหิวมาก
อืม อ่า
ในมื้อมันก็จะกลายเป็นมื้อใหญ่
เออใช่ใช่ใช่หลายคนเป็นแบบนี้
เออ แต่แต่ แต่ก็พยายามอยู่แต่ก็มีหลุดบ้าง
<laughs> แล้วถ้าแล้วถ้าคุมได้ล่ะกินเป็นอะไรเออถ้าแบบไม่อยากมาก
ครับ ถ้าไม่อยากมากเลยก็ส่วนมากก็พยายามคุมแล้วก็จะเป็นพวกสเต็กพวกสลัดผัก
เออ
อือหือ
อ่า
มันยากนะสลัดผัก
เออ <laughs> เราคนไม่กินผักเหมือนกัน
มันยากนะ
เออ
ยังไงแล้วพี่จะกินอะไรปกติแล้วพี่ที่คุมอาหารมาพี่คุมอะไร
โอ้โห
ในมื้ออาหาร
พี่อาหารพี่พี่ก็กินของพี่ปกติแหละก็เช้าก็อ่ะ ก็อาหารตามสั่งตามร้านแต่ก็
อืม ไข่เจียวไหมเพิ่มไข่เจียวเพิ่มไข่ดาวไหม
กับพี่อ่าประมาณ ไอเออก็ประมาณนั้น
<laughs>
แรกๆแต่หลังๆก็ไม่สั่งเพิ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วกินเท่าที่เขาให้มาแค่นั้นเริ่มไม่สั่งพิเศษแล้ว
เออ อ
เออื
ม
อะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะงั้นจริงๆในมื้อเราก็เลือกแบบที่ทุกคนบอกก็ได้เนาะแบบว่ารสที่ไม่ทอดไม่ต้องเพิ่มอ่ะไม่ต้องแบบเพิ่มไข่ดาวเพิ่มไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากินผักเพิ่มใช่ไหม
ครับ
รู้จักคำนี้ว่าสองหนึ่งหนึ่ง
สองหนึ่งหนึ่ง
ไม่รู้จัก
เออจริงๆสองหนึ่งหนึ่งก็คือในมื้ออาหารเราเนี่ยค่ะเราก็แบ่งจานออกมานะคะอ่าเป็นสี่ส่วนครึ่งหนึ่งต้องเป็นอะไรให้ทาย
ผัก
แน่ถูกต้องครึ่งหนึ่งต้องเป็นผักอีกครึ่งหนึ่งเนาะก็เป็นข้าวแป้งเนาะอะไรก็ได้ข้าวก็ได้ขนมจีนวุ้นเส้นอะไรก็ได้อีกครึ่งหนึ่งก็เป็นโปรตีน
<laughs> ครับ
ถ้าเรากินจานอาหารได้แบบเนี้ยทุกมื้อไม่ต้องอดเลย
อืม
คิดว่าทุกคนน้ำหนักลดแน่ลดกว่านี้ลดกว่านี้แน่นอนอย่างที่ตั้งใจเอ
อื ม จัดไปพี่พึ่ง
อ เออ
หวานเจี๊ยบเหรอครับ
ไม่หวานแล้วสิผักที่ไหนหวาน
เออใช่เนาะ
โอเค
อ่ะ
เราก็มาลองกัน
ใช่เชื่อ
เดี๋ยวต้องลองดูเรื่องอาหาร
เออเพราะว่าแบบโอ้โหความตั้งใจอารมณ์บอกแล้วตั้งแต่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นน่ะอันเนี้ยเชื่อว่าสองคนเนี้ยทำได้อยู่แล้วเพราะอารมณ์นะสำคัญที่สุด
ใช่ครับ ครับ ใช่
อีกนิดนึงก็ทำต่อเออ
ได้เลยพี่
ส่วนออกกำลังกายใช่ปะอาจจะ อาจจะต้องแบบ มีคนมาช่วยไหมเพราะว่า
ออกกำลังกายได้เดี๋ยวผมผม
ต้องมีต้องมีเวลาเวลาแทบอืม
เออ
เดี๋ยวผมมีคนมาช่วยพอดีผมมีเพื่อนเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาอยู่
เออ อุ๊ยดีเลย
เดี๋ยวผมจะให้เขามาช่วยเราสองคนเหมือนกับพี่บีเนี่ยแหละ คือจริงๆบางทีบางทีเราเราทุกคนแหละถ้าจะลดน้ำหนักเราก็พอจะมีความรู้แหละแต่ถ้าได้
เออ
ต่อให้เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นที่รู้จักกัน
อ่า อืม
ก็จริงแต่ว่าได้มาพูดอย่างเงี้ยเราก็มีกำลังใจขึ้น
เออ
แต่ถ้าตัวผมเองนะผมรู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นในการในการที่ว่าจะลดน้ำหนักต่อ
ก็รู้สึกว่ามันจะง่ายขึ้น
ใช่
อืมอืมอืมเพราะจริงๆทุกคนทำมาดีอยู่แล้วจริงๆแล้วว่าเออ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ก็เดี๋ยวผมว่าวันนี้มีประโยชน์ถ้าตัวผมเองนะถ้าว่าพี่มามาแนะนำ ผมว่ามีประโยชน์จริงๆจริงๆถามว่าเราผมว่าไม่ใช่แค่เราไม่ใช่แค่ผมว่าที่เป็นพยาบาลไม่ใช่แค่พี่พึ่งที่ว่าทำงานโรงพยาบาลผมว่าทุกคนอะ มีความรู้พอสมควรในระดับหนึ่งแต่ถ้า
อืมใช่
เราได้คำแนะนำจากคนใกล้ชิดเราเราก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นก็เดี๋ยววันนี้ได้คำแนะนำเรื่องของ สมาร์ทโก จากพี่ยี แล้วก็เรื่องของอาหาร ที่ว่าเราจะไปปรับสองหนึ่งหนึ่ง
อืมอืมอืม
แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยผมจะลองให้เพื่อนผมนี่แหละเป็นเพื่อนกันเองนี่แหละวิทยาศาสตร์การกีฬามาแนะนำเรื่องการออกกำลังกายที่เหมาะที่เหมาะสมกับเราแล้วกัน
อ่า
อืม
ประมาณนี้นะพี่
โอเคเยี่ยมเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่น่าจะเห็นแบบว่า
ครับ ใช่
ถึง อี พี สุดท้ายน่าจะผอม
ครับ
ออก
เพรียวเปลี่ยน
ก็
เปรี้ยว
หุ่นกันเลยทีเดียว
ดีใจก็ที่พี่เพิ่งสองโลแล้วผมก็ได้ประมาณ
เออใช
ถ้าถ้านับถ้านับ
่
visit สองอ่ะผมจะได้สามโล
อ่
เอ
เพราะว่าเพราะว่า
า
อ
วี week แรกผมขึ้นมาโลนึง
เออเออเออเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติ
<laughs> ครับ ใช่แต่ถ้าเกิดนับตั้งแต่ week แรกไอ้วันที่ยี่สิบเก้าผมก็เท่ากับลดมาสองโลเท่ากันโดยโดยประมาณ
จนถึง ใช่
ก็เดี๋ยวจน อี พี สุดท้ายน่าจะมีเพิ่มเหมือนกับตอนแรกเหมือนจะมีเพิ่มให้เรื่องของรอบรอบเอวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ อ๋อใช่คือเมื่อกี้ลืมพูดเลยว่าจริงๆอ่ะไม่ต้องไม่ต้องแบบแค่น้ำหนักอย่างเดียวก็ได้นะเพราะบางทีแบบรอบเอวเราอาจจะลดลงก็ได้ใช่บางคน
ครับ
อืม
แบบกล้ามเนื้อเราออกเดี๋ยวไปเจอนัก เวชศาสตร์การกีฬาใช่ไหมเขาน่าจะให้คำตอบให้ชัดว่าแบบบางทีเราออกกำลังกายเยอะขึ้นกล้ามเนื้อเราเยอะขึ้นน้ำหนักเราอาจจะไม่ลดนะแต่ว่ารอบเอวเราอ่ะอาจจะลดลงเพราะฉะนั้นที่จริงให้อยากให้ทุกคนแบบลองวัดรอบเอวกันดูด้วยใช่อืม
ครับ ได้ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมก็คงเป็นวัดรอบเอวกัน <laughs> แล้วเป็น
เราก็วัดรอบเอวทิ้งกันไว้ก่อน
เราเป็นวีคที่สามนะพี่พึ่งนะแล้วเดี๋ยวรอดู สิบกิโลของเราก็คงจะถ้าว่ารู้ SMART goal อย่างนี้แล้วก็จะเป็น ก็จะมาเป็นสามหกเดือนแหละ
ต้องเร่ง อืมใช่ใช่ใช่
ครับ เพราะว่าเพราะว่ามันจะเท่ากับ
ศูนย์จุด
เท่ากับ
ครึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลก็ได้ใช่
ศูนย์จุดถึงหนึ่งกิโลต่อสัปดาห์ ก็จะเท่ากับประมาณสิบสัปดาห์ถึงยี่สิบสัปดาห์
เออ
อืม
อืมอืมอืม
ประมาณสามเดือนถึง
ถึงหกเดือน
อืม
ห้า ห้าเดือนสามถึงห้าเดือน
สามถึงห้าเดือน
ประมาณสามถึงห้าเดือน
โอเค แน่
นี่ผ่านนี่นี่เท่ากับผ่านมาสามวีคประมาณยี่สิบเอ็ดวันพอดีเพราะเราเริ่มวันที่ยี่สิบ
สามวีค
เออเออใช่เขาบอกว่าถ้าเราทำได้ครบยี่สิบเอ็ดวันน่ะเราจะเปลี่ยนนิสัยไปเลยเพราะจริงๆการลดน้ำหนักอ่ะไม่ใช่เรื่องของตัวเลขนะ
เก้า ครับ ครับ
แต่เป็นการปรับนิสัยใหม่ให้เราได้พฤติกรรมที่ดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น
อ๋
เออ
เออใช
อ
พูดถึง
่
พี่พึ่งอ่ะเนี่ยเนี่ยพูดถึงในเรื่องของทฤษฎีปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและยี่สิบเอ็ดวันอยากถามพี่พึ่ง
เออ อืม
เปลี่ยนแปลงไหมครับเราคุยกันเรื่องน้ำหนักทุกวันเลยนะ
เปลี่ยนทีพี่ก็เปลี่ยน
ทั้ง เปลี่ยนไหมเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงบ้างครับพี่
นิสัยอะไรบ้างที่เปลี่ยนไปเออ
ก็บอกพี่ไม่กินเลยอะกาแฟไม่เอาเลยไม่สนใจนี่
เออ
ชินไหมแม่แล้วทุกวันนี้ชินไหม
ขนาดนี้นะชินชินแล้วชินแล้วคือไม่ไม่อยากไม่อะไรอะไม่เท่าไหร่
อ๋
เออเออ
อะ
อ
เออมันได้ผลจริงๆนะพี่
อ่ะขนาดขนาดน้าโทรมาเฮ้ยเอากาแฟไหมเราบอกไม่เอานะไม่กินอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอก
นี่
สรุปยี่สิบเอ็ดวันนี้มันมันซึมซับไปโดยอัตโนมัตินะ
อืม
นะตัวผมเองก็ซึมซับโดยอัตโนมัติก็ก็ก็เราก็จะคุยกันทุกวันแหละเรื่องน้ำหนักว่าพี่พึ่งเป็นไงบ้างเท่าไหร่แหละ
อืม
อื
ตัวผมเองก็
ม
ก็นั่นแหละจากกินเยอะมากๆก็ลดน้อยลงแหละ ถือว่า ปรับเปลี่ยนจริงๆครับคราวนี้ของจริงครับยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดวัน
เยี่ยม เออ <laughs> โอเคค่ะ
โอเค สำหรับสามสัปดาห์นะก็ได้ผ่านพ้นไปนะเดี๋ยวช่วยติดตามของเราต่อ เอ่อสัปดาห์หน้าแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะพยายามเอาวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วกันมามาให้คำแนะนำเราสองคนจริงๆผมเชื่อนะครับไม่ว่าเราสองคนหรือว่าใครก็ตามมีความรู้อยู่แล้วแหละ
อืม
แต่เดี๋ยวเอามาให้เป็นความมั่นใจให้กับผมกับพี่พึ่งสองคนเพราะเราทำกันจริงๆรู้สึกจริงๆเศร้าจริงๆ
มาเสริมพลังเราหน่อย
<laughs> นะครับก็ก็เดี๋ยวลองดูอาทิตย์หน้า
ได้
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่มากนะครับ
ได้
ค่ะ
สำหรับคำแนะนำ
ค่ะเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
รวมถึงคนที่ลดน้ำหนักทุกคนด้วยนะคะ
ได้เลยครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า